สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อรุณสวัสดิ์เนาะ ไม่ใช่สิ Good evening <laughs> Good evening <laughs> สวัสดียามดึก ไม่ใช่แล้ว ช่วงบ่ายแล้ว จะเขาพูดยังไงเนาะ สวัสดียามบ่ายเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เราก็จะลงดำนาจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย กล้าจะมาสูงแท้บ่โห ป๊าด กล้านะงามอันนี้พี่น้อง ขี่ประสัน ไปตาลกง่ายไว้เนาะ โอ้ ฉันไม่ไปตรงนี้มันเปื้อน ฉันจะเดินอ้อม มื้อนี้น้องสาวหล้าสิไถนายามแลงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาให้กำลังใจน้องสาวหล้าเนี่ย โอ้ย ผักอันนี้ กินกับตำบักหุ่งเด้เนาะ กกไส้เอี้ยน อ้าว ว่าซั่น กิน โอ๊ย งัวมันกินหญ้าจ้า คนกินผักค่ะ หญ้าไส้เอี้ยนฮอดผัก โอ้ย เหี่ยวเบิดละเอ้ย
บ่มีน้ำ คิดเอาว่ามันยังบ่เหี่ยวปานนี้ ยังเหี่ยวส่ำนี้ <laughs> ว่าแต่คนสู้ชีวิตจ้าก็ยังสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ย
โพดว่าสูงกะนั่นนะ สูงโพด สูงโพ มันจะเพียงแอว ตัดให้งัวพี่น้องเอ้ย
ไม่ ไม่ให้วัว
เอาเหรอ เอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก
จะเอาไปใส่หมากพริก เดี๋ยวไปปกต้นหมากพริกค่ะ
มีดเขาคักอีหลีพี่น้องเอ้ย จวดจัดจวดจัด
ปั่น เห็นไหมพี่น้อง
มีดกระดำ อ้วนใช้รถเข็นได้สะอ้วน อ้าว มันคือบ่อยู่ มันคือบ่อยู่ลงมา มึงย่างลงไปแต่ตู้นะ โอ้ย อีอัน ยู้มานี่ กูสิยู้ลงไปนี่
มีดก็เป็นแข้วเลื่อย มันก็จะคม ตัดอย่างอื่นคือสิบ่เข้า แต่พอย่างไปลง ไปปล่อยงัวบ่
ธงฉันละบ่ได้ถือมา ฉันปะไว้อยู่เถียงพุ้น
ตัวยาวก็ยาวโพด ยาวโพด
ทางน่ะฝนตกพี่น้อง พุ้น ทางบ้านปากซ่องพุ้นน่ะ เที่ยวดุแท้ๆ ทางนั้น ว่านะทงกูมาแน่ ในกระต่านะ
ถิ่มใส่กระต่า หิ้วกระต่ามาเลยหน่อยเอ้ย
ไม่ได้ยิน โอ้ย หูน้องสาวฉัน ฉันเอา ฉันหูอึ่งอะนะ มันได้อิหยังน้ำมันบ่ เฮาสิไปดำนายามแลงพี่น้องเอ้ย จักมัดหลายนี่ทั้งเบิดนี่ 30 บ่
50 ปลาย 56 มัด
21 มัด 56 พุ้นน่ะ โอ้ย มัดผมเป็นตาซังแท้เด้ ก็ให้หิ้วกระต่าลงมานำ ผัดบ่หิ้วมาอีกอันนี้ กระต่า กระต่าด่างทะเลผัดบ่หิ้วมา
ฮะ
กระต่าผัดบ่หิ้วลงมา กระต่านะ
แม่คุณนายแม่ย่างมาเนี่ย แม่ กระเป๋าจะอยู่เทิง
มา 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 3 โมงกว่าแล้วเหรอ ขนกล้าใส่รถกันพี่น้อง เขาใส่แนวใดมาเบิ่งกันเนาะ ใส่บ่เป็นเด้อ นี่ก็เป็นกล้ามัดยาวขนาดนี้ ไม่รู้ใส่ยังไงนะ น้อยพี่เนาะ ขณะนี้เราก็ตัดหางกล้าใกล้เสร็จแล้วนะคะ อีกอย่างเราก็ขนขึ้นล้อเรียบร้อยนะฮะ ใครจะถือให้ฉัน <laughs> ฉันจะอยู่เลาะไป พี่น้อง จะอยู่เลาะลงไปเลย หาถือให้ได้ล่ะ สบายละ ขณะนี้น้องสลัดกำลังดำไถนาครับพี่น้อง
<laughs>
สาวละไถบ่ทันใจค่ะ ลูกสาวละไถบ่ทันใจ แล้วก็ไถเองสิคะ
เจ้าเห็นตั้งใจ มันเลิกโพดแล้วก็บาดแย่งกระทบ โอ้ย ปั๊บโลกกันได้บักอันนี้
มันเลิกโพดเฮ้ย มันแพ้โลด
นี่แล้วเวลาใจหูดจะกระเหตุกัน แต่ใช้แบบนี้
เออ มันคือการไทยหูดอยู่
ต้องวันใช้ลูก
ไถคนค่ะพี่น้องค่ะ จักยามใดเราสิได้ดำนะคะ คนหว่านปุ๋ยก็คือเฒ่าแม่พี่น้องเอ๋ย
รับหนึ่งลูก
<laughs>
ใช้ละลงก่อน โอ้ยว้าว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนดำเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็ถ้าเบิ่งตอนดำแล้วกันนะคะ นี่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ไถเสร็จเรียบร้อยมีแต่คาดพี่น้องบัดนี้ คาดแล้วก็สิได้เริ่มดำเลยเนาะ ให้แต่พ่อคาดทางนี้ก่อนนะ <laughs> สิได้ดำทางนี้
เออเขาขายทั้งพี่
จะได้ดำคนละหน้าลงมาเลยนะคะ 3 คน 3 หน้าลงพี่น้องพร้อมเพรียงกัน ฝนก็อีตกก็บ่ตกมืดครึ้มเซ่อๆพู้น โอ้ย ทางบ้านนาโมงเองก็แล้วพี่น้องจ๋า ทางบ้านนาโมงค่ะ <laughs> ดูท่าจะแดดนะทางนั้นน่ะ อันนั้นสิเป็นทางบ้านนาโมงเด้อพี่น้องเด้อ หาแม่น้องสาว น้องสาวหล้าทพ่อนะคะ
จอดโค้งโลก อย่ามอดได้
มอดไหน
เออ ขี่อันนั้นมันก็แล้ว
น้องสาระทำเป็นทุกอย่างนะคะพี่น้อง ทำได้ทุกอย่าง เป็นหญิงแกร่งค่ะ นั่นแหละเนาะ ความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ ได้ลูกสาวแกร่ง <laughs> ว้าย อย่านะ เปิดหมวกเครื่องบินมาแล้ว ได้ลูกสาวแกร่งก็อย่างนี้แหละดีจัง หลายคนก็สิอิจฉาพี่น้องเอ๋ย หลายคนก็แบบ อื้อหือ แบบว่าอิหยังก็ ดราม่าหั้นนะ ดราม่า บางคนก็รับไม่ได้สินะ แต่คุณพ่อคุณแม่ได้ว่าอะไรพวกเรานะคะ <laughs> บางคนก็รับไม่ได้ที่ลูกๆเป็นแบบนี้ โอ้ แต่นี่มันคือความภาคภูมิใจของคุณพ่อและคุณแม่ของเรานะคะคุณ วันจับปิ้ง โอ้ วันศีลมันนี่ลืม <laughs>
หา งานหัด
มึงหาตัวไม้ใส่ในอ้วน มีตัวไม้อยู่
บ่ ตัวส่งมาเฮียนน่ะก็ซักขามันโต
โอ้ย
ขามันยาวแล้วมันอยู่ถูกว่าแบบยาวมันโตมันเปียก
โอเคพี่น้องเอ้ย บัวฝนจะมาตกใส่หัวเลย เดี๋ยว3คัน อยู่มาพี่ อยู่มาพี่
นี่นะคะ นี่คือกล้า
นี่คือกล้านะคะ ว้าย โอ้ยฝนเอ้ย
โอ้ย นี่เลขที่ออกมัน นี่มันผูกได้นี่ นี่มาจับอย่างทำไมรถเลขอยู่เธอ ท่านเขียวดิ
ปูนทางปูนตกค่ะ ได้เวลาปรักแล้วค่ะ มาให้เราได้เวลาดำนาแล้วจ้ะ
เงินข่อยเองได้500นะ
บ่
แจกไว้ได้
ค่ะ
เงินที่เจ้าก็ให้
บ๊ายบาย
เก็บไว้เลย แล้วให้
เนี่ยก็แม่
เงินตัวหาเงินตัว
ไปมันเป็นหลายคนเลย มันเป็นยังพ่อ
มันคาดยากบ่เพาะ
พลาดนะ ตรงกลาง
พี่น้องบรรยากาศทางล่างขึ้นมางามแท้วะ ที่จริงอย่ามาตั้งทางนี้เดี๋ยวมันจะสิเห็นเบิดนี่เอ้ยเนาะงามเด้ แต่ถ้าพอยังขาดบ่แล้ว มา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 ดำนาน้ำกันพี่น้องมาซอยดำนาหน่อยเด้อค่ะ 3-4แม่ลูกดำนะคะสองไอ้น้องนะคะปักจอดกันเลยค่ะ มาพี่น้องมาดำนำกัน ยับออกจากกล้องนี่ยับออก อีพี่ยับออกแม่ โอ้ยมาตัวนี้ อ้าว ว้าย
งาม ลงมากระพุดมา งัวมาแล้วลงมากระพุด
สวนพุด
ลงมากระพุด
จัดการมัน โอ้โห
ได้เลยได้
ได้
โอ้ย แต่มันมี ลายก่อน
หลาย
แล้วก็มาโอ้
มา
โอ้ยแต่มันหอบมันก็โผล่
ง่ายเลย
มันดีมา
ตัวนี้หน่อยไม่ใช่
ไล่มันเก่ง เดียว ได้ อยากหา
ไม่ใช่ แล้วลูกมาชวนลูกชวน
ก็ไง แม่มันก็น้อย
แม่มันก็น้อย มันก็ใหญ่ แล้วก็เกิดทำ ไม่
เอามันได้รู้
การยัง
แล้วมันก็ค่อยใหญ่เก็บเยอะ
ใหญ่
ง่ายมันก็ง่าย
ถ้าพาปีหน้าสิถ้าพอคาดแล้วก็เกือบแม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ใช่หรอ มันก็จะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
พู้น สามคันพอดีแล้วเฮาก็ได้ สามอ้ายน้อง สี่แม่ลูกแม่น่ะไปเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย กระดำสามพี่น้องสิแล้วเลยเด้ คาเดียวฮอดเคิ่งเลย ดำห่างนี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย ดำไวนี่ก็แม่น บวกกันผสมเนาะ ก็จะประมาณนี้
มันก็เลยเป็นคูณสอง
ค่ะ คูณสอง ห่างบวกผสมไว
โอ้
ดำเร็วนั่นนะพี่น้อง โอเค พี่น้อง ได้เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ๊ะ พี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจทีมงาน หรือว่าครอบครัวสาวเอื้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปหน้าพ้อกันค่ะ